เอาเบิ่งกันน่ะเอามีช้อนบ่
นี่ครับ เมนูเฮาจับมาลวดอ่ะ ผ่าเนื้อครับ
ปล่อยไว้ให้ละลูกให้มันกินก่อน
จำได้เหล็กมันฮ้อนเนาะ
อยากว่ากระป๋อมเนี่ย
อืม มาละขอไปมา
หวานเหรอวะ
อืม รสหวานรับประทานง่ายเนาะ อื
อืมเป็นน้ำหมออืม
ม สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องสายไปเลยครับน้องเตยเฮ็ดหยังมื้อนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดพอนุกเกิดได้อมื้อนี่ เมนูครับ นี่
บ่เนื้อหมูเนื้อหมา
บ่าวแจ็คว่าสิเฮ็ดหยังก็ น้ำตก แต่ว่าอาจสิมี หมูสับไปเรียบร้อยครับ ผัดคะน้าเนาะฝีมือน้องเตยแล้วรอชมครับ ชิมมันกันนะกินได้นะ ชิมเบิ้งเสียหัว
มันบ่แซ่บ
ยำเบิ้งกันนะ ยำเบิ้ง หวาน หวานเจี๊ยบ
บ่แซ่บ
เออเดี๋ยวลาโซฟีมือเด้อ ได้อยู่บ่
ได้
ได้บ่
ได้
เออเดี๋ยวรอชมครับ
ยะ
เดี๋ยวเชฟยะก็มาครับเดี๋ยวรอชมครับ ให้หน้าให้ตาทั้งไหนเนาะถ้าเป็นพระเอกเอ็มวีเนาะหลายเบื้องอยู่บ่ ตอนยาเป็นพระเอกอะ
ดีเลย
กับเอ้ยฝ่างานเอ้ยฝ่า
พ่อเราไม่ให้พ่อเอาเด้
ฮะ
เราไม่ให้พ่อเอาเด้
ไม่พ่อเอาอหย่างพ่อบ่เอาดอก
เออ
ไอ้ฝ่างามอยู่บ่
งาม
งามบ่
งามเขา
มา ใส่เขาผ้าเข่าเลย
เฮ็ดให้ตก
เข่ายับยับนั่นนั่นน่ะเอาหน่อยใส่
อัน
จะเปลี่ยนอยู่บ่
ผมไปหาเรื่องกันมาแล้วกันนะ
อืม
ใส่เป็นกันไหนแล้ว
งานอยู่สามหมอวันที่วันที่สิบเก้ายี่สิบ
โอ้
เขาเขาเลื่อนไปเป็นวันที่สิบเก้ายี่สิบเลย
หอน
ขวดขวด
ครับเดือนหน้า
ว่าจังไหน
เดือนหน้าบ่ครับ
เอาฝนตกไปที่เนี่ย
บ่คู่ไผ
แล้วเริ่มใส่เขาเป็นละ
ผมมาหาจิตผมมีงานที่ลงให้ใจ
ขวดขวดขวด พลิกไปพลิกมา
ว่าบ่เพิ่นคนมาหลายอีหลี
อือหือ ถอนหอนครับ
เงินรางวัลสองหมื่นเก้าครับ
ว่า อืม
หลายแล้ว
ไอ้เบิ่งไอ้ว่ามันต้องมีระดับประเทศมา
มียังไงกับมีมา
บักเกิ้นคู่ไผซั่น
ครับผมก็ถามว่าราคาสามหมอจะออกคู่ไปแต่คัน เขาบอกผมผมกติคู่ใจนี่ครับ
จุ
เขาหอนครับเขาหอน
โอ้ยไปเฮ็ดจั่งซั้นบ่ดีสาว แต่ว่า บักเกิ้นค่ายสมอมันไปแม่นบ่
บ่แน่ใจ
คันคันมันเอาไปคันมันบ่เอาไปคู่กู
สาสดี
ได้การเลย
โอ
ถามดูว่า
เขาร้อนร้อนมากชิมกันนะ
ไม่ได้หลับ
อร่อยอยู่นะ
อืม ลุกดีครับ ให้เจ็บให้เจ็บ บอกจะอ่าพี่ครับ ที่หลายเมนูมาเลยเนาะ
ไลฟ์สด
คือว่าขาไก่
ไลฟ์สดว่าสิเอาไก่ก็ต้องได้ไก่ครับ
กินไก่ครับ
ตัวว่าดีเลย
ปิ้งบ่
แล้วแต่เลย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมดแหละ
ปิ้ง ปิ้งครับ เดี๋ยวรอส้มครับจะเป็นปิ้งจะเป็นอย่างไรต้องว่ากันไหมครับ
ตัวพอดี
ฝนตกดิ้นเหรอ
ลิ้นครับ
ดิ้นอย่างก็เซ่เนี่ย
มือกล้องไปซิครับผม
เออ เซ่ชัดๆไก่พอดีมาก
ส่ำนี้ล่ะแซ่บ
โอ้เสียบนะ
แต่ว่าก็ บ่ทันได้อยากเฮ็ดมันปานใดดอกครับ เดี๋ยว อั่น เดือนหน้าเนาะ ล่ำแม่งหลายหลายโตลงโลด
อืม มันบ่คักบ่
มันบ่คักมันส่ำนี้มันน้อยโพด
หน่อยเนาะ เพราะว่ามันใหญ่มากแต่เห็นใหญ่กว่านี้หน่อยพอดี
แม่น ไก่แม่ใหญ่กว่านี้แฮ่งดี แต่ไก่เถิกอะต้องกินแต่เนิ่นเนิ่น
โอเคโอเค ล้นขน ล้นขนเจี๊ยบเจี๊ยบ รูปไปย่างมันบ่ ย่างกินทุกส่วนเลยเนาะเฮา
แม่นแม่นแซ่บแซ่บโลด
ไก่พอดีครับเนี่ย
ตัวบ่ดีฮ้วย
ที่สุดเลย
ไก่แม่พร้อม สุดยอด
เดี๋ยวหมูมาย่าง
เบิ่งถ่านโลดครับผม เฮ้ย
ไป คั่วไก่ไหมครับ หอมแต่ว่า คั่วไก่ครับคั่วไก่ แยกได้ มีตัวปันไหนวะ
เฮ็ดง่ายคักเนาะ
บ่ได้ยากคั่วไก่
ส่ำนี้
อืม แค่นี้แหละ คั่วไก่ หนึ่งสองสามสี่ปั๊บเลย
หอมอีหลีวะ
ฟันไก่สุกเนาะ
เอาออกในคอมัน
ฮะโอเคเดี๋ยวแยกชิ้นส่วนกัน ย่างหมูพร้อมน้ำตกบ่
ย่างให้น้ำตก เอาบ่สุกคัก
แซ่บมาก
อาหารชั้นอาหารชั้นสูง
สมองหรือเนื้อมันอ่ะ
เนื้อเนื้อเห็นบ่
อาหารชั้นสูง
เนื้อหยังนะ
เนื้อหมู
เนื้อหมูบ่
เนื้อหมู
เนื้อหมู แล้ววันนี้พ่อไม่ได้จอยหรอก
เนื้อหมูอาหารชั้นสูงจับมาปรุงครับ ชูรสเน้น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 
ใส่ปลาแดกทั้งหมด
เนี่ย น้ำปลา
ปลาแดกสูตรนี้เค็มคักเลย
อืม
เข้มนะ
แซ่บคือเรา
เฮ้ยอย่าว่า ตำบักหุ่งว่าสุดยอดเลยนี่
มันจังบ่เปลือง
กินบ่ได้ อื้อ
หมดแดงเนาะ
อืมมันอย่างกัดให้แซ่บอีก ลายรูปแบบ
หลายอยู่แล้วฝนตกมันจะกัดดอก
เป็นไดครับไก่พอดีเลย
กินเรื่อยๆฮอดบุญเนาะมันเกิด
เต็มถาดอะ บ่ฮอดบุญดอก ข้อยรำคาญมันแล้วตอนนี้
อย่างแซ่บๆครับมีหลายเมนูครับพี่ ทักผัดทักเอียง
ไปข้างหน้า
ผัดคะน้า เดี๋ยวรอชมครับเตยบริพัตร เอา นะครับมา น้ำตกน้ำตก เนื้อหมูแซ่บๆ ไส้บางๆครับ
ซิม อยากซิม
อืมจังซิมเย็นเย็น ต้องบางๆครับ ข่าวทา เอาเตยเฮ็ดเป็นเบิร์ดเด้อถือกล้องก็เป็นเนาะ เก่งใช่ปะ นี่กันมาเป็นยูทูบเบอร์อยู่อ่ะ
เอาบลู
บ่ ติดบ่าวก็เลี้ยวรถ แม่นบ่ อืม
นี่ มาครับ
อ๋อโอเค มีปิ้งไก่พร้อมครับ ปิ้งไก่พร้อม ไปเรื่อยๆครับ สุกง่ายไปแล้ว
อะไรอยากไปตอนไหน
โอเค โอ้ย สุดยอดครับ ไก่สูตรปลาร้าครับแซ่บๆอบครับรวดเร็วทันใจเนาะโนเกะ
แม่นแน่ได้กินพร้อมกับย่าง
แม่น เอาน้ำใส่พวกเห็นบ่
ใส่
ข้างเสมกันพวก
ใส่ได้หมด แนวขีบข่อยหัก ไม่ได้ใส่ตะเกียบ นี่ตอนนี้คักนี่
ดูที่เด็ดเอิกกันอก กินกันว้า
โอ้ย
ว <laughs> ว้าว ครับเอ้ยในการในการอบก็รวดเร็วสั้นกินครับ นะ
ตับตับมึง
หั่นเลยนะพวกน้ำพวกนี้ น้ำปลาร้าพวกโอ
โอ้ย
้ย เอ้ยแบบที่นี่นี่แล้วแนวนี้กินเร็ว
ห้าสิบ
จักองศา
สองร้อย สองร้อยห้าสิบเลยครับ
จำรีบครับ
จำเร่งเร่งเลย
เรื่อยๆได้กินแน่นอน
นี่เนาะพอกูขี่รถขึ้นเนาะกับลุงสีก็เลย
เคลียร์มา ผ่าเนื้อผ่าเนื้อ
ใกล้ๆแน่
ขึ้นแล้วเนาะ โอ้ย
ผ่าเนื้อผ่าเนื้อ
อืม
พอพอผมอยู่แต่ฮะ
หอม
<laughs> ไอ้ยา
พอกูกับลุงศิษย์ตัวแต่ว่าเป็นไม่ลุงศิษย์ เครื่องก็อยู่คนแล้วตอนนี้ลุงพักคนแล้ว
จังหวะ
นี่เครื่อง
มะนาวลงไป
แต่แรกมีแต่ลุงศิษย์ไป นี่
ชูรส
ทำบาเนี่ยจะมีต้น้ใช้หุ่มเนี่ยฟ้องมันแข่งจับตู้หุ่มเนี่ยฟ้อง
โอ
เอาแจงจับขึ้นตัว
แก่เลื่อนตัวเป็นอย่างสาวไปเยี่ยม
ตัว นี่แข่งยังเพิ่นได้โอ้
เออ
พริก
เป็นไงครับ
เราเราต้องมีแนวพลาดละ
น้ำปลา
มันก็ต้องหาเพิ่นพลาดสักอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง
เป็นไปไว้แล้วคนว่าพลาด
ปลาร้าอีกหน่อย
เออบอกบอกกูไปเฮ็ดการเหมือนเรารถ
มา
ใกล้
เออ <laughs>
แต่จะมาใส่
เออมีแนวตามหลาคน ตั้งเกี่ยว
คิดอีกกัน
เมื่อเช้านี้บอกเขาแล้วอยู่นี่ปันนี้แจ้งมาไปบอกตำรวจตัวลง
อ่ะโอเค
ไม่แต่
บ่
นี่ไว้
ว่าไม่เนี่ยนะคือกัน
เออ
ไม่ก็เจ้าก็สิแทงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ด
นั่น
มันมันเป็นไม้เหี่ยงเลย
เพิ่นเฮ็ด เสาอันนั้นไม่ธรรมดา
มา
เอายังน้ำก่อนนะ
ผัด ขนาดพริก
อืม
อุ้ย
คิวเดี๋ยววะ
มามามา
นี่บอกว่า
คือไปเช็คของดำด้วย
ไม่เคย
เจ็บจ้าครับที่ตามหาเนาะ มือนี้ไปไหนครับ โอเคพัดความหอมหมูลงไปเลย
ขนาดอยู่สวนกำลังงาม
ลงไปหมูหนึ่ง ยี่ออกยี่ออก
น้องก็เห็น
เอาเนี่ยกินผักคลิปนี้ ขนาดตันแปดครับยี่ออกยี่ออกเนื้อ
อ๋อเอา พันเราได้ยินไหม
น้ำนะแก้วนะลูกก็ ตั้งใจนะครับ เชฟยะโอ้แต่ว่าเป็นพระเอกเอ็มวีมานี่ยิงอะไรเนาะ
อ๋อ
เงี้ย น้ำได้ที่ได้เบิ่งเนาะ
หน่อย
อืม
หาเบิ่งเงิน
ในห่างบนตะกี้ลงย่ำได้คลิปก็ได้
โดนโพด
เนาะ
ที่เป็นเดือนล่ะ
อืม ลืมไปเด้อ
วันนี้ลงปีหน้าหนบ่
เรื่องไปเรื่อย
กระแสกำลังมาแล้วส่งแรกเนาะ
นั่นนะ
เป็นหายไปเลยเนาะ ตายเนาะ ในห่างว่าไทยครับพระเอกคนเนาะบ่เห็นเลยเนาะ มาลงไป
ตอนนี้
เยอะโลด
เออมันต้องสุก
พักหลาย
เออได้มึงผักเด่นสวยเด่นนะ
ใส่ไป ยัดลงไปครับโอ้ผักเต็มตีน ครับเรียบร้อยครับ ผัดคะน้าเนาะ แบบกินแบบ เน้นผัก
ตับใช้ตับนะ ฮะ
ไปเนาะไป
ว่าไงเอามีส่วนปะ
เมนูเฮาจับมาลวดอ่ะ ผ่าเนื้อครับ
ปล่อยไว้ให้เราลูกกันเย็นก่อน
จำได้เหล็กมันห่อนเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อให้มันเย็นก่อนมันมันมันหนีบเลยบักหักหนึ่ง
เมียงเขา
อืม
ไม่ไป
หลายฮะเออข้าวเหนียวมาก
เอาตีนไว้ที่หลัง
เออ
คะน้าออร์แกนิกจากสวนเลย
แจ็คกี้
เอาไอ้ไป
อืม
ไว้อะ
เรื่องกล้วยกับปอม อยากกล้วยกับปอมเนี่ย
อืม มาละเอาไปมา
ข่อยก็มาเขาหน่อยแต่ว่าข่อยวันข่อยมาข่อยหลายข่อยไม่เคยมา
ไปละ
แม่ห่อนดัก
ผู้ใดมาเล่นโอวัลตินเนี่ย
โอเค เห็นปะ
อื
ฮะ
ม เอามาอย่าอืมมานั่งไง
อืม
อืมครับ
ใส่ใส่ใส่
อืมขาววะ
อู้ มันขนาดนะ ฮ้อนๆเนี่ย
บอก
ห่อนดิ
เราพ่อมา
ก่อนใจ ครับ
น้าปิ่งอะครับ
พ่อมากินแบบ
เออ
ขนาดกล้ามมันจะเสียบ
เนี่ย มือเจ้าของมันกันนะ
หวานเหรอวะ
อ๋อ
อืม
รสหวานรับประทานง่ายเนาะ อื
อืมเป็นน้ำหมออืมผมไม่อยากกิน
ม
พ่อไปเล่เป็นแต่ยุ่งยากเนาะ
เธอจะมีผู้สาว เดี๋ยวเลย
บ่มีดอกเจ้า
อยากกำลูก เฮ้ยอะโอ้ยว่ะ
นี่ สบาย
เหนื่อยแหละ เหนื่อยแล้ว
จริงเหรอ
ขนาด ที่แรกว่าจะได้เมนูเดียวดิ แต่มามุนสุดปิด
ไม่เดี๋ยวบ่พอดอก
ผ่านเนี่ยผ่านเนี่ย เกิดว่าเอาซุกเล็กน้อยมาสั่น กัดหน่อยซะ
อืม แล้วมีหนามันนุ่มๆไอ้
อืม ดีอร่อย
อืม อืมแต่แต่ก็ใบเมี่ยน
นายมิ้น
ถ้าเป็นอยู่เงี้ยหลายหลาย
ใคร ใครเนี่ยบ่
ผมจะเจอกับปอมอืม
ใช่ปะ
เนาะ หาก็ปลอมมือนะมันก็คือเหมือนบ้านเฮา
เราเบิดฝนมี
เห็นเขาไปคว้างเห็นได้หยัง
เบิดฝนหยังกันฮอดยามฝนอยู่มันก็อะไร
บ่แม่นแหมให้ฝนมันนี่ก่อน
พ่อจะเห็นขี้กระป๋อมอยู่
อยู่ไหน
ค่อย
ช่วงนี้มันยังอันอยู่
พา
พ่อก็อยากอยู่
พายุเข้า
เรากินดู
อยู่ไหนพ่อก็อยากอยู่เนี่ย
เพราะว่ามันจาง อืมจักอาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็บอกเรื่องก็มันที่มันไป
พอดี
ก้อยกับปอมเนาะ
รอบนึง
อืม
โดด บินท่านเขาอยู่บ่
อ่ะที่มือ
นี่บ่
แซ่บปะ
ไม่รู้ แซ่บว่าแซ่บกินเลย
ไก่พอนกเกิด แซ่บเบิด
ไม่เบิด
อืม ร้านด้วยกัน
เนี่ยเขาอยู่ว่ะ เนี่ยนั่นน่ะ
เดี๋ยวเห็นเพลงไงไหมเนี่ย
โกโกวาที่ฉันอยากให้
อื้อหือ
แม่นบ่
ยังไงนะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวขออนุญาตกินสักบาทกัน แซ่บป่ะเตย
ลวงลงไปจบ
อึ๊บอื้อหือ
เลย
แซ่บมากๆครับผัดคะน้าก็แซ่บปลาเนื้อก็เรียบร้อยครับ ปิ้งก็ให้ นะแซ่บป่ะปิ้ง ขยะในการเดินบ่
จะมา
จะมัก อาสันอยู่อ่ะ
อาจารย์
เดี๋ยว
ดูผมนั่งแหนเขาแหนเดียวแล้วเพื่อนว่ามันนั่งแหนตาม
แซ่บมากครับ
ขาดอยู่
แต่ส่วน
เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับบรรยากาศ
นี่
ให้หลายช่องเนาะแซ่บที่สุดเลยไปแล้วครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
เอา อ๋อมันเหมือนนี่
ยิ้มเนี่ย
ยิ้มกันซะ